ชาวคอนโดเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เดินชนกันทุกทีเวลามีพ่อแม่มาเยี่ยมหรือมีแขกมาเนี่ยเพราะห้องมันเล็กเกินไปแต่บอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยช่วยแก้ปัญหากับพี่ๆเพื่อนๆได้ครับกับห้องนี้เลยเป็นคอนโดลับใจกลางอ่อนนุชห่างจาก BTS อ่อนนุชเนี่ยประมาณ 9 นาที กับห้องขนาด 65 ตารางเมตร โอ้โห ใหญ่มากๆและที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าผ่อนถูกกว่าเช่าผ่อนหลักพันแต่เช่าหลักหมื่นคุ้มสุดๆไปเลยกับห้องที่เห็นครับเป็นห้องที่รีโนเวทตกแต่งใหม่สวยงาม เปิดมาด้วยห้องนั่งเล่นครับกว้างใหญ่โปร่งโล่งสบายพร้อมกับโซฟาตัว L เอาไว้นอนเหยียดยืดได้อย่างเต็มที่ แถมมีแสงธรรมชาติมาจากระเบียงอีกด้วย ถัดมาก็เป็นซอกเป็นมุมเอาไว้นั่งทำงานครับ ซึ่งจริงๆ เนี่ยแค่ผมจินตนาการว่าได้มานั่งทำงานมุมนี้เนี่ยก็ฟินมากๆเลยครับ และมีมุมโต๊ะกินข้าวพร้อมซิงค์ครัวพร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียว ตัดมาที่ห้องนอนครับ ใหญ่โตสบายๆ แถมมีระเบียงจุดที่ 2 ไว้รับลมรับแสงแดดยามเช้าได้เป็นอย่างดี ส่วนห้องน้ำครับก็มีจุดเชื่อม 2 ประตูครับทั้งเข้าได้จากฝั่งห้องนอน และเข้าได้จากฝั่งห้องนั่งเล่นด้วยและที่สำคัญเนี่ยระหว่างที่นั่งห้องน้ำไปเนี่ยยังสามารถที่จะมองระเบียงออกไปด้านนอกด้วยนะครับเรียกว่านั่งนานๆเนี่ยไม่มีเบื่อแล้วครับผมกับคอนโดนี้เลย Eastwood Park ซอยอ่อนนุช36 บรรยากาศส่วนกลางร่มรื่นครับฟิตเนสสระว่ายน้ำครบครันและที่สำคัญเนี่ยผมถามพี่รปภมานะ ไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถเลยนะครับผมผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,000 เท่านั้นเอง ถูกกว่าเช่าแน่นอนครับ เพราะว่าที่นี่นะบอกเลยว่าถ้าเกิดเช่าเนี่ยหลักหมื่นเลยนะครับ แล้วทางเราเนี่ยยังช่วยเหลือตั้งแต่เรื่องสินเชื่อธนาคารไปจนถึงวันโอนณกรมที่ดิน หากสนใจทักแชทหรือคอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมน็อตอยู่สบายให้เรื่องอสังหาและการเงินเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณขอบคุณครับ